บทที่ 3 การจากไป ย้อนกลับไปในโลกทานโลหิตเผ่าโมซาอาศัยยานจักรกลเพื่อจู่โจมและเก็บเกี่ยวคริสตัลโลหิตมาได้ประมาณ 10,000 ก้อนอย่างไร้ความปราณี แม้ว่าร่างของสัตว์ประหลาดเขาทองจะใหญ่กว่าสัตว์ร้ายป่าเถื่อนฉีเหนียวที่อยู่กับเทพโลหิตในโลกทานโลหิตเมื่อครั้งนั้นอยู่มากแต่ก็ยังไม่สามารถดูดซับคริสตัลโลหิตก้อนที่ 97 ได้ขณะอยู่ที่โลกทานโลหิตเนื่องจากจิตสังหารที่แผ่ออกมามีมากเกินไปถึงแม้ว่าหลัวเฟิงจะแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถต้านทานคลื่นสังหารที่มากมายจากการดูดซับได้ ในตอนนั้นเขาจึงเลิกล้มความตั้งใจ ทำได้เพียงแต่รอจนกว่าจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในอนาคต ในระหว่างที่หลัวเฟิงอยู่ที่หุบเขาเสียงปีศาจจนถึงช่วงที่เข้ารับมรดกหลัวเฟิงได้รับความกดดันที่โจมตีจิตวิญญาณ กดดันสติของหลัวเฟิงอย่างต่อเนื่องทำให้หลัวเฟิงพัฒนาไปมาก รวมถึงผลไม้สีทองที่ได้รับมรดกจากสถานะผู้เริ่มต้นมันช่วยเพิ่มการควบคุมจิตวิญญาณของเขาไปแล้วกว่า 10 เท่า บวกกับ 12 ปีที่ผ่านมาได้รับการฝึกสภาพจิตใจอย่างต่อเนื่อง การฝึกสภาพจิตแตกต่างจากการฝึกอย่างอื่นอย่างสิ้นเชิง เช่นเดียวกับการเข้าใจกฎการกำเนิดต่างๆและจากการศึกษาเทคนิคต่างๆสิ่งเหล่านี้ต้องใช้พลังงานเป็นจำนวนมากในการศึกษา อย่างไรก็ตามสภาพจิตใจไม่ได้ต้องการอะไรมาก แต่เป็นการตั้งตนให้อยู่ในสภาวะจิตที่ถูกต้องมากกว่า ตัวอย่างเช่นในระหว่างการต่อสู้เราต้องมีสมาธิและมุ่งมั่นมิฉะนั้นหากสูญเสียการควบคุมอารมณ์ระหว่างการต่อสู้จะส่งผลให้มีความแข็งแกร่งเพียง 70-80% เช่นเดียวกับหงส์และเทพสายฟ้าการฝึกสภาพจิตใจของพวกเขาอยู่ที่ระดับที่สูงมาก ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของพวกเขาได้เลยทำให้ร่างกายสะท้อนความสามารถในการต่อสู้ออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อเปรียบกับคนอื่นๆ เมื่อเจอสถานการณ์คับขันถึงจะสามารถปลดปล่อยขีดจำกัดออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่คนอย่างหงสามารถปลดปล่อยพลังของเขาออกมาได้ถึง 200% ได้ตลอดเวลา นี่คือสภาพจิตใจที่ถูกต้องจะสามารถปลดปล่อยพลังออกมาในระดับสูงสุด แน่นอนในแง่ขององค์การฝึกสภาพจิตใจหงได้บรรลุถึงระดับสูงสุดในระดับความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจีนแล้ว แม้แต่เทพสายฟ้าสภาวะจิตใจของเขายังอ่อนแอกว่าของหงเพียงเล็กน้อย ส่วนหลัวเฟิงอ่อนแอกว่าเทพสายฟ้าเล็กน้อย โชคดีที่หลัวเฟิงมีหงและเทพสายฟ้าบุคคลผู้ยิ่งใหญ่สองคนที่จะสอนและนำทางเขาดังนั้นสภาพจิตใจของเขาจึงดีขึ้นเสมอ การฝึกสภาพจิตไม่ได้สัมพันธ์กับระยะเวลาที่ใช้ไปมากนัก นักรบบางคนที่ฝึกฝนต้องการไปถึงระดับอมตะต้องฝึกฝนอย่างน้อย 2-3 หมื่นปี บางคนต้องใช้เงินเป็นล้านถึงจะสามารถไปถึงระดับสูงได้ อย่างไรก็ตามในแง่ขององค์การฝึกสภาพจิตใจ แค่10 ปีสั้นๆก็เพียงพอแล้วที่จะไปถึงระดับที่สูงมาก เหมือนกับคนจีนโบราณพวกเขาไม่ได้มีอายุขัยเกิน100 ปีด้วยซ้ำ 12 ปี ตลอด 12 ปีที่ผ่านมาหลัวเฟิงพัฒนาขึ้นค่อนข้างมากเป็นเรื่องน่าเสียดายการฝึกสภาวะจิตใจขั้นสูงทั้ง3อย่างเขายังอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับที่1แน่นอนในแง่ของความมุ่งมั่นเพียงอย่างเดียวหลัวเฟิงก็แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่ออยู่แล้ว หลัวเฟิงยืนอยู่ในตำหนักอันเงียบสงบในโลกภายในของเขา ร่างของสัตว์ประหลาดเขาทองขนาดเท่าภูเขาขนาดมหึมาดวงตาสีทองที่มีขนาดใหญ่ราวกับสนามสองแห่งจ้องมองไปที่กรงเล็บขนาดมหึมาในระหว่างที่กำลังดูดซับคริสตัลโลหิตก้อนที่ 99 กรงเล็บขวากำแน่นขณะกรงเล็บอันแหลมคมอีกข้างฟาดผ่านฝ่ามือทันทีทำให้เกล็ดของมันฉีกขาดออกขณะที่คริสตัลทานโลหิตก้อนเล็กๆนั้นถูกควบคุมโดยพลังจิตของสัตว์ร้ายเพียงสัมผัสที่บาดแผลพลังงานไร้ลักก็ไหลผ่านเข้าสู่ร่างกายของสัตว์ประหลาดเขาทองทันที โฮมันเงยหน้าขึ้นและส่งเสียงคำรามอย่างเจ็บปวดนี่เป็นการปะทะกันของจิตสังหารและพลังจิตที่รุนแรงจิตสังหารจำนวนนับไม่ถ้วนได้กลืนกินมันเกือบจะเหมือนกับถูกโจมตีด้วยปืนจากยานอวกาศจำนวนนับไม่ถ้วน เสียงคำรามดังก้องไปทั่วหลัวเฟิงพยายามรวบรวมพลังจิตอันแหลมคมราวกับใบมีดเพื่อป้องกันการโจมตีนับครั้งไม่ถ้วนนั้นการปะทะกันของพลังจิตถึงแม้ว่าหลัวเฟิงจะมีความแข็งแกร่งและพลังมากมายแต่ก็ไม่ช่วยเขาจากสถานการณ์นี้เลย เราต้องชนะแน่นอนเราจะต้องทำได้จิตสังหารนี้ไม่สามารถเอาชนะเราได้มันไม่สามารถผ่านได้ จิตใจของหลัวเฟิงแผดเสียงคำรามนับครั้งไม่ถ้วนเราต้องอดทนทันใดนั้นจิตสังหารรุนแรงจำนวนมหาศาลอันน่าเหลือเชื่อนั้นก็ถอยห่างออกไปราวกับคลื่นในมหาสมุทรมันถอยกลับอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันผลึกธารโลหิตที่อยู่ในกรงเล็บขวาของสัตว์ประหลาดเขาทองเปลี่ยนเป็นพลังงานไหลเข้าสู่กรงเล็บด้านขวาอย่างต่อเนื่องมันได้เปลี่ยนกรงเล็บด้านขวาอันน่าสะพรึงกลัวของสัตว์ประหลาดเขาทองอีกครั้ง ความเจ็บปวดเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งความเจ็บปวดขนาดไหนน่ะเหรอสามารถดูและจินตนาการได้จากภาพที่เห็น มีเพียงร่างขนาดมหึมาของสัตว์ประหลาดเขาทองล้มลงไปปะทะกับแผ่นดินอย่างบ้าคลั่งทะลวงผ่านทิวเขาเกิดเสียงจากการประทะตุ้ม จุดจุดจุดไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดเราต้องทนให้ได้ ผ่านไปสักพักในที่สุดความเจ็บปวดก็ลดลง คริสตัลก้อนที่ 99 หลอมรวมกับกรงเล็บขวาของมันอย่างสมบูรณ์ โฮสัตว์ประหลาดเขาทองเงยหน้าขึ้นและส่งเสียงคำรามอย่างมีความสุขแผดเสียงคำรามดังก้องไปทั่วในโลกภายในไม่มีที่สิ้นสุด มันยกกรงเล็บขวาขึ้นเล็กน้อยกระตุ้นผลึกธารโลหิตอันทรงพลังที่อยู่ภายในกรงเล็บเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกระดูกเกล็ดและกล้ามเนื้อของมันรวมไปจนถึงเซลล์ที่ดีที่สุดเริ่มวิวัฒนาการจากภายในมันก่อตัวขึ้นในทันทีเกิดภาพแกะสลักปรากฏบนกรงเล็บให้เห็น ภาพแกะสลักครอบคลุมกรงเล็บขวาทั้งหมดพวกมันรวมกันเป็นภาพหนึ่งในสัตว์ร้ายที่แผดเสียงคำราม ช่างเป็นภาพที่แปลกประหลาดอะไรเช่นนี้ก่อนหน้านี้เมื่อเขาดูดซับคริสตัลก้อนที่ 98 ได้สำเร็จภาพแกะสลักสีแดงเลือดของกรงเล็บขวาที่ปรากฏดูไม่เหมือนสัตว์ร้ายตัวนี้เลยแต่เมื่อดูดซับคริสตัลก้อนที่ 99 ทำให้ภาพแกะสลักอื่นๆที่กระจัดกระจายอยู่ รวมเข้าด้วยกันก่อให้เกิดภาพนี้ขึ้นภาพแกะสลักเป็นรูปสัตว์ประหลาดคล้ายกับสัตว์ร้ายในรูปปั้น ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือมันไม่มีเขาเหมือนรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายเนื่องจากไม่มีเขาดูเหมือนว่าภาพแกะสลักสีแดงเลือดนี้ยังไม่สมบูรณ์ เราคิดว่าเมื่อดูดซับคริสตัลก้อนที่100สำเร็จมันอาจจะสมบูรณ์ เราจะลองดูว่าสามารถดูดซับคริสตัลก้อนที่100ได้สำเร็จหรือไม่สัตว์ประหลาดเขาทองดึงคริสตัลอีกก้อนออกมาอีกครั้งเราจะพยายามดูดซับอีกครั้ง ภายในตำหนักหลัวเฟิงยืนอยู่ในลานพื้นหินข้างๆเต็มไปด้วยเลือดสดๆมันเป็นเลือดที่พุ่งออกมาจากร่างชาวโลกในขณะที่สัตว์ประหลาดเขาทองกำลังดูดซับคริสตัลโลหิตในโลกภายใน การดูดซับคริสตัลก้อนที่100เป็นความล้มเหลวหลัวเฟิงปาดเหงื่อออกจากหน้าผากของเขาการดูดซับคริสตัลที่100ครั้งสุดท้ายเป็นเรื่องยากมากเราคิดว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 ปีหลังจากที่พลังจิตของเราแข็งแกร่งขึ้นก่อนมันจึงจะสำเร็จ การดูดซับคริสตัลก้อนที่99นั้นประสบความสำเร็จในขณะที่คริสตัลก้อนที่100นั้นล้มเหลว ถึงอย่างนั้นหลัวเฟิงก็ยังคงตื่นเต้นมากเพราะตามภาพการแกะสลักสีแดงบนกรงเล็บขวาของมัน มันเป็นรูปร่างคล้ายกับสัตว์ร้ายแผดเสียงคำรามและสัตว์ร้ายนั้นเกือบจะคล้ายกับรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายอย่างสมบูรณ์มีเพียงเขาเท่านั้นที่ขาดหายไป คริสตัลธารโลหิตแท้จริงแล้วเชื่อมโยงกับเทพสัตว์ในตำนานแห่งโลกธารโลหิตหลัวเฟิงคิดว่าไม่ว่าจะเป็นนักรบโลหิตนักรบดำหรือพลังจากการดูดซับคริสตัลธารโลหิตล้วนเชื่อมโยงกับภาพของเทพสัตว์ร้ายที่เขาเห็นเมื่อตอนที่เขาอยู่ในวังวนในโลกธารโลหิต เราคิดว่าหลังจากที่เราดูดซับคริสตัลก้อนที่100สำเร็จแล้วภาพทั้งหมดก็จะปรากฏและหลังจากนั้นภาพเหล่านั้นจะเรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์อาจมีเรื่องเหลือเชื่อครั้งใหญ่หลัวเฟิงรู้สึกเบิกบานใจเขามองไปรอบๆตำหนักไม่มีรูปแบบของสิ่งมีชีวิตอื่นใดนอกจากเขาอยู่ที่นั่นทว่าในโลกแห่งห้วงเหวลึกมีสัตว์ร้ายหลายล้านล้านตัว สัตว์อสูรนับไม่ถ้วนแม้แต่สัตว์ร้ายระดับมหึมาที่อยู่ในระดับตัวตนอมตะก็มีอยู่มากมาย ได้เวลากลับแล้วร่างกายของหลัวเฟิงบิดเบี้ยวสู้เขาเปลี่ยนร่างเป็นเผ่าโมซาและกลายเป็นหมีน้ำแข็งทันทีหมีน้ำแข็งที่รูปร่างน่ารักธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งขณะมองไปรอบๆจากนั้นมันพุ่งไปข้างหน้าด้วยความหนักแน่น หูหมีน้ำแข็งเดินผ่านม่านลำแสงสีขาวทันทีมันเหลือบมองลงไปที่โลกก้นบึ้งที่ไม่มีที่สิ้นสุดเบื้องล่างเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมายนับไม่ถ้วนมันกระโดดลงไปที่พื้นที่อยู่เบื้องล่างพร้อมกับยืนขึ้นมาแสดงท่าทางโง่เขลาออกมาสัตว์ประหลาดที่มีสมองน้อยนิดเลยทำให้พวกมันมีสติปัญญาต่ำพวกมันที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมดไม่ได้สังเกตเห็นหมีน้ำแข็งตัวนี้ด้วยซ้ำ หมีน้ำแข็งมองขึ้นไปที่ตำหนักลอยฟ้าทั้ง32แห่งด้านบนทั้ง32แห่งมีลำแสงสีขาวปกคลุมอยู่ หลังจากนั้นลำแสงที่ปกป้องตำหนักของหลัวเฟิงก็ค่อยๆหายไป ดูเหมือนนะว่าตำหนักอีก31แห่งล้วนมีรูปแบบของสิ่งมีชีวิตกำลังเข้ารับมรดกอยู่สินะหมีน้ำแข็งเหลือบมอง อย่างไรก็ตามเรารับมรดกมามากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วและเราไม่สามารถรับเพิ่มได้อีก ถึงเวลาที่ควรจะออกไปจากที่นี่แล้วหมีน้ำแข็งมองไปรอบๆในโลกห้วงเหวลึกอันกว้างใหญ่ไม่ว่าเขาจะมองไปทางไหนดูเหมือนมันจะไม่มีที่สิ้นสุดมันเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดจำนวนมากและมีสัตว์ร้ายที่มองเห็นไม่มีที่สิ้นสุดจำนวนของมันน่าเหลือเชื่อ จะออกไปยังไงหมีน้ำแข็งหลัวเฟิงตกตะลึง เราเข้ามาได้ยังไงและจะออกไปยังไง ย้อนกลับไปหลัวเฟิงตกลงมาที่นี่จากการเตะของโมหลัวทำให้หลัวเฟิงตกลงไปในหลุมและตกลงไปในโลกห้วงเหวลึกเขาพยายามสุดความสามารถก็ไม่อาจหลุดพ้นได้ ในก้นหุบเหวลึกนี้มีสัตว์ร้ายระดับอมตะจำนวนมากทุกตัวเฝ้าอยู่บริเวณที่หลัวเฟิงตกลงมาหลุมแห่งการกลืนกินนี้พลังงานการกลืนกินของมันช่างน่ากลัวและมีสัตว์ร้ายระดับสูงอยู่นับไม่ถ้วนเราจะไม่ยุ่งกับพวกมันหลัวเฟิงนึกถึงตอนนั้นขณะคิดหาทาง บริเวณด้านล่างของหลุมทั้งหมดเป็นที่อยู่ของสัตว์ร้ายในระดับตัวตนอมตะและในขณะที่หลัวเฟิงอยู่ในร่างหมีน้ำแข็งเขาไม่เห็นสัตว์ร้ายตัวอื่นบินเข้าไปในหลุมนั่นเลย แม้แต่สัตว์ร้ายตัวอื่นๆก็ยังไม่บินขึ้นไปในหลุมนั่น เพราะงั้นเราก็ไม่มีทางทำได้หลัวเฟิงคิด จุดจุดจุดจากนั้นหมีน้ำแข็งก็เริ่มสำรวจโลกในพื้นที่ลับแห่งนี้ทันทีอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไป3วันมันยังหาทางออกจากพื้นที่ลับนี้ไม่ได้มันเริ่มเกิดความวิตกกังวล เราจะไปตามทางเดียวแล้วจะเดินต่อไปเรื่อยๆ เราไม่เชื่อว่ามันจะไม่มีทางสิ้นสุดหมีน้ำแข็งเริ่มเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวบางครั้งวิ่งบางครั้งบินเป็นระยะทางหลายล้านกิโลเมตรเดินสะดุดบ้างเป็นครั้งคราวเช่นนั้นมันเดินต่อไปและไกลขึ้นเรื่อยๆสัตว์ร้ายที่มองเห็นก็น้อยลงเช่นกัน เมื่อไหร่เราจะออกไปจากที่นี่หมีน้ำแข็งหลัวเฟิงพึมพำมันยังคงเดินต่อไปในทิศทางเดียวสัตว์ร้ายในสายตาของมันมีขนาดเล็กลงเมื่อมองจากระยะไกลบางครั้งหลัวเฟิงมองเห็นเพียงไม่กี่ตัว ฟาวเสียงปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวกวาดผ่านพื้นที่ทันทีหมีน้ำแข็งหลัวเฟิงสั่นเพียงเล็กน้อย แม้ว่าจะอยู่ในร่างของเผ่าโมซาแต่แกนกลางภายในหมีน้ำแข็งยังคงเป็นหลัวเฟิงและแกนกลางถูกซ่อนอยู่ภายในจิตวิญญาณโดยธรรมชาติแล้วมันจะไม่ได้รับผลกระทบจากเสียงปีศาจ เสียงปีศาจนี้น่าจะส่งผลต่อนักรบระดับผู้ครองแดนระดับต้นๆได้ เอ๊ะ เสียงปีศาจหมีน้ำแข็งหยุดกระทันหันดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยอารมณ์ของมนุษย์ในที่สุดก็มีเสียงปีศาจ หลังจากที่เดินไปมาในโลกห้วงเหวลึกเป็นเวลานานมันก็ไม่เคยพบเสียงปีศาจแม้แต่ครั้งเดียว ดีมากในที่สุดเราก็พบเสียงปีศาจหมีน้ำแข็งหลัวเฟิงตื่นเต้นอย่างไม่น่าเชื่อตื่นเต้นมากจนเขารู้สึกเหมือนจะร้องไห้ เมื่อพบเสียงปีศาจที่นี่ดูเหมือนว่าเราเกือบจะออกจากโลกห้วงเหวลึกนี้ได้แล้วหมีน้ำแข็งตื่นเต้นมากจนกลายเป็นภาพเรือนรังทันทีก่อนออกบินด้วยหนึ่งลมหายใจที่บินไปหลายแสนกิโลเมตรในที่สุดก็เห็นกำแพงหินน้ำแข็งขนาดใหญ่มีถ้ำมากมายตั้งตระหง่าน ถ้ำที่คุ้นเคยถ้ำที่เรารักหมีน้ำแข็งโบกอุ้งเท้าขนาดใหญ่กระแทกกับกำแพงถ้ำอย่างตื่นเต้นและบินผ่านถ้ำแห่งหนึ่งทันที จบบทที่ 3 บทต่อไปจะรีบแปลและเรียบเรียงก่อนจะทำออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังโดยเร็วที่สุดนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ